แฟนๆแห่ส่งกำลังใจ โย ทัศนวรรณ นักแสดงรุ่นใหญ่สนั่นโซเชียล ถือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือสำหรับโย ทัศนวรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา หรือที่คนบันเทิงเรียกกันว่าอาโย บอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการมานานมากๆเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันอายุ 72 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีผลงานการแสดงออกมาให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดขวัญพิมพ์อัปสรลูกสาวของอาโย ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน Facebook Mom Me Story หลังคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีขนาด 1.5 นิ้ว ซึ่งเธอเผยว่าแอบกังวลเล็กน้อยแม้เคยผ่าตัดมาก่อนหน้านี้เมื่อปี 2518 และขวัญยังบอกอีกว่า พอจะผ่าตัดจริงๆ คุณแม่ก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาเล็กน้อย และเข้ารับการผ่าตัดช่วงเช้าวันนี้ หากมีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีท่ามกลางแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้กันเป็นจำนวนมาก ยังไงก็ขอให้อาโยปลอดภัยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง